โอ้โห แม่งนั่งลงอีกไอ้เหี้ยเอ้ยนั่งหาแม่มึงเออ
ช็อต
อุ้ยดิงกือ โอ้ โอ้บร โบ ฆ่ามันโบฆ่ามันด้วยโบ เออ เฮ้ยอะไรเนี่ยเปิดโปรอ่ะ อยู่ดีก็คมอะไร
มากมา
On target.
เฮ้ย โอ้ย
One enemy remaining.
ท้าย
โอ้ย
Last player standing.
โอ้ยบีโอมันเก่งว่ะ
มันอันติ
I heard.
ไว้อันติ9 นัดเพื่อหวังผล
แม่นตีไหมเท่ากับไม่เสียสี
โอ้ยมันเก่งว่ะบีโออ่ะ
ดัตเตไบโอ
เฮ้ยดิ้ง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 แล้วบีโอ
ดิ้งดิ้ง
เชี่ย
ล่าง
เอาเลยเดินมาเดินมา
นะครับ
One enemy remaining.
เก็บไปพี่เอเลย
Still in sight. Last player standing. Spike down A. One enemy remaining.
I have the spike. Plant.
นายใช้ซื้อน้ำปลาใช่ไหมเฮ้ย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 อะไรอ่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
เอ้าเฮียแล้วกูใส่กระสุน
เอาได้
กูรอดเลย
แบง
กันโตอิงอ่ะ
สวย
แทนแล้ว
เจ็ดโลสวยเลย
ระวังดักสวย
เฮ้ยแต่เขาเลย
โอ้โบร
อู้เออู้
เพไหนอะ โอเคขอเก็บออฟได้ไหม
ตายนะ
พี่มอน
ร้อยเลย
Last player standing.
My ult's not ready.
เหี้ย
Planted. Still in sight.
One enemy remaining.
Three souls.
Spike planted. One enemy remaining. Left. One enemy remaining.
มันยัดมันยัด ว้าว
You should run.
ตั้นพังได้ปะ ตั้นมันอยู่ back site ยังอยู่อะ
โอ้120 120 120
Spike down.
โอเค ตัวไว้ตกข้างบน
ไอ้นายเหี้ย
เอาแล้ว
Last player standing.
สวย
Spike down A. One enemy remaining.
บอกเพื่อนมาแล้วมันฟ้องเพื่อนมาแล้ว
เจ็บเจ็บ
แหม
โอ้โห
ลงแล้วเนี่ย
ลง
แผนไม่ได้ควาย <laughs> ลายหน้าฟรีอะ
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้ โห
เอ้ย
One enemy remaining.
แทนเราไม่มีปัญหาตอนนี้ โอ้โสคมปะเข้าเราจะเข้า
เอ่อ
Your duty is not over.
เอ้าเชี่ย ตัวน่ะไม่ได้อยู่ เอาหลัง
One enemy remaining.
ได้อยู่โอเคโอเคได้ได้
Adios. Cutting their vision. One enemy remaining. Still in sight. No threat. Cutting their vision.
อ่า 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 ราชา
พี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
One enemy remaining. Player standing. Our spike's down. Spike down.
Spike down B.
Disappoint me. I don't think so. Perfect. One enemy remaining.
สองตัว
เลน่าฟอนมา
ลูกกูมันเยอะจริงโอ้ยเหี้ย
One enemy remaining.
ใครเป็นคนสเปรย์พวกเราเปล่า
โอ้ไซส์สอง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 
เฮ้ยไม่ลง
เฮ้ยเชี่ยละ
เฮ้ยเอาละลวนละ
ปิงแพ้
Last player standing.
วิ่งไว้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 ยิงไว้ยิง
One enemy remaining.
สวย ขวาตัวนั้น
อันนี้จ้า
สวยสวยพี่
One enemy remaining.
เฮ้ยหลังเข้าหลังมา
หลัง
เฮ้ยกลับไปหาหลังเฮียอะไรเนี่ยคมสองตัวแสนหนึ่งแสนหนึ่งแฟงหนึ่งเดินดันมานะสองตัว
Enemy remaining.
เฮ้ย
เฮ้ย
เย็ดดูโคตรเอาอ่ะน้อง
จะใบแล้วนะ
มันจะเอา
ใจเอ็ดไม่ใช่เอ็ดเออ
มาแล้ว
เฮ้ยเอ้า
เจ็ดก่อน
เฮ้ยลินมึงเป็นไปได้ยังไงน้องเฮ้ยน้องเบา
One enemy remaining.
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
ลีดเอา
โอ้
เฮ้ยตาย
สวยพี่โอ้ยเหี้ยเอ้ยกระสุนปืนเกือบหมด
เฮีย
วิ่งเข้าไปแบบไม่กลัวอะไรเลยเฮ้ยหลังเข้าครับตายซะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ปิดประตูไว้หรือปิดประตู
ประตูแตกประตูแตก
ประตูแตกไปแล้วพี่
เฮ้ย
อ๋อ
ขังตัวเองเหรอ
โอ้โหแม่ง เล่นอย่างเบอร์แล้วนี่ผมเนี่ย
ไม่รู้อยู่ไม่รู้อยู่นะ
Enemy remaining.
Heaven นะ
เอ็ด
เอ็ดที่อะไรตายแล้ว
อ๋อตาย หกเอาดิมาเจอเลย ซัมเบอร์
นี่ฮอเปิดด้วยเฮีย
Last player standing.
37
One enemy remaining.
ชิ้นหนึ่งได้ เฮ้ยเอ็ดแล้วอ่ะได้เลย
โทษพี่ มาแล้วพี่ข้างพี่ตรงนี้เลย
One enemy remaining.
ตาย
โอ้ย
คอนกันดีมาก
Last player standing.
มึงว่ามันไปไหม
น่าจะ
Spike planted.
ไปไอ้นั่นแน่เลย
เดี๋ยวพอมีเวลาว้ายไอ้เหี้ยคุยเถอะ